สวัสดีครับกิติครับ วันนี้กิติอยู่ในตำบลหนองพลับนะครับนี่ป้ายเลยฮะ ป้ายทำถนนนี่คอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตไปนู่นเลยฮะระหว่างหมู่บ้าน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นะฮะถนนคอนกรีต วันนี้กิติเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากนะครับนะฮะ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับโอ้โหสวยมากครับ นะฮะที่ดินแปลงนี้มีทั้งข้อดีและข้อด้อยข้อเสียนะฮะแต่ผมว่า ได้อยู่นะเพราะเขาขายถูกมากเลย เอาให้ไวนะฮะใครไวใครได้นะครับ ที่ดินนะฮะ มีทั้งหมด150ประมาณ150แปลงเนี่ยลักษณะครับอยู่บนหันหน้าก็หาถนนเลย รีบโทรรีบจองเลยครับ แอดไลน์กิติไปเลยครับเอาที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่คือถนน นี่ไอดูนะฮะก็ดีนี่ฮะนี่บ้านผู้ใหญ่กำนันอยู่นี่ นะอ่ะมาดูที่ดินดีกว่าครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงครับ ไฟพร้อมน้ำพร้อมเนี่ยเสาไฟฟ้าเห็นไหมฮะเสาไฟฟ้านะฮะอยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับ นะที่ดินแปลงนี้นะครับ บอกก่อนนะอยู่ใกล้เทศบาลหนองพลับ นี่ข้างหน้าถนนใหญ่มองเดี๋ยวผมจะเชี้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยู่ ใกล้กับหนองพลับกลับเลยไปอีก ตลาดหนองพลับนะตลาดใหญ่ทรงสี่แยกอ่ะอีก2 กิโลแค่ก็ถึงแล้วครับ ตลาดโดนครับตลาดโดนตลาดโดนบริษัทโดนอยู่นี่ฮะชื่อเสียงมีชื่อเสียง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ดิน แปลงสวยที่กิติเอามาฝากดีกว่าครับนะมาดูที่ดินครับนี่ฮะถนนเห็นไหม ถนนลาดยางเห็นไหมนี่รถวิ่งเนี่ย นี่ฮะที่หัวมุมตรงนี้คือบ้านของ ขออ้างอิงเลยฮะบ้านกำนันครับ บ้านกำนันครับ เห็นไหมสวยไหมสวยไหมนี่ฮะที่ดินหันหน้าเข้าหาถนนเห็นไหมครับ ฮะมีทั้งหมดนี่ฮะถนนไปนู่นเลยฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็เหมือนกันฮะมีที่ดินตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะที่ดินเหมือนกันเนี่ยฮะที่ดินนะที่เห็นในข้างในเนี่ย ผมไม่เดินไปข้างในนะฮะที่ดินอยู่หันหน้าเข้าหาถนนเลย ถนนลาดยางนี่เห็นไหมแปลงสวยไหมครับ ที่ดินเนี้ยจะบอกครับมีทั้งหมด เกือบ150แปลงนะเกือบ150แปลง ที่ดินตรงนี้นะครับจะโดดครุฑแดงครับ แบ่งขายมีโฉนดทุกใบเลยครับ ฮะมีโฉนดทุกใบเลยนะฮะทุกแปลงฮะทุกแปลงจะมีโฉนดโฉนดก็จะอยู่ที่150ตารางวาก็คือ มี150ตารางวา มี หนึ่งงานนะเริ่มตั้งแต่100อ่ะเขาเรียกหนึ่งงาน100ตารางวานี่ผมให้ดูที่ดินนะครับ ใครต้องการนะครับ สร้างที่อยู่อาศัยเหมาะเลยครับ ไฟพร้อมน้ำพร้อม นะหันหน้าเข้าหาที่ดินเลยนะฮะหันหน้าเข้าหาถนนเลย นี่ฮะ ไปตามถนนเส้นนี้ครับนะฮะมี150มี100ตารางวา150มี200ตารางวา มี300ตารางวาแต่ไม่ถึงไร่นะ เกือบเกือบไร่นะแต่ตั้งหู150แปลงอ่ะเปิดโครงการใหม่เลยครับนะฮะใครต้องการสร้างที่อยู่อาศัยนะฮะทำเลเหมาะเลยครับราคาถูกด้วย นี่คือถูกจริงๆนะครับวันนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับฝาก ทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนี่จอดรถนี่กิติจอดรถอยู่นี่ฮะมารีวิวที่ดินให้ดู นี่เห็นไหม ไปถึงป้ายนู้นนะฮะอ่ะทีนี้มาดูฮะ ผมทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะฮะ ข้างหน้าเห็นไหมหลังคาน่ะหลังคาเขียวๆอะ นั่นคือเทศบาลหนองพลับนะฮะ นะ มาดู ว่าอยู่ใกล้อะไรบ้างครับ อยู่ใกล้ตลาดโดนนะกับบริษัทโดนนะฮะประมาณ2 กิโลจากนี้ไปนะขับ ไปทางสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ประมาณ2 กิโลตรงนั้นตลาดใหญ่เลยตลาดหนองพลับ นะครับนั่น ประมาณ1 กิโลนะเห็นหลังคาอยู่นะนั่นก็คือ เทศบาลหนองพลับแล้วก็นี่คือเสาไฟฟ้าดูนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนี่ฮะที่ดินมาถึงนี่เลยครับ มาถึงป้ายนี้เลยนะฮะ เราเปิดใหม่เลยครับนะใครไวใครได้นะฮะใครต้องการที่อยู่อาศัยเก็งกำไรนะครับ100ตารางวานะฮะขาย ตารางวาละ 2,900 บาท100ตารางวาก็เท่าไหร่ครับ 290,000 บาทนะฮะ ไฟพร้อมน้ำพร้อมนะเขตอยู่นี่ฮะ นะฮะเขตอยู่นี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะเราเปิดขึ้นป้ายขายเลยนะเห็นไหม ป้ายขายเลยนะฮะเนี่ยที่ดินแปลงใหญ่จะโดดพร้อมนะฮะ เมื่อก่อนมันเป็นโครงการนะฮะโครงการของ กรีนแลนด์นะตรงนี้นะอ้าวตัดขายเลยครับก็ตัดขายเป็น100ตารางวา200ตารางวา300ตารางวาแต่ไม่ถึงไร่นะครับบอกก่อนนะครับ ถ้า บางแปลงก็อาจจะมี300ตารางวา50แบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้น100ตารางวาก็คือ1งาน นะฮะนี่คือที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ฮะดูถนนก่อนนะแปลงสวยอีกที่หนึ่งที่ดินแปลงสวยกิติเอามาฝากเลยครับใครต้องการก็รีบ add ไลน์มาเลยครับ add ไลน์กิติมาเลยผ่านกิติไม่ต้องไปผ่านนายหน้าเดี๋ยวจะส่งให้ ลูกค้ามาเจอเจ้าของที่ดินตรงนี้เลยครับที่ดินก็รออยู่ที่นี่นะครับ เปิดแปลงใหม่สวยงามเดินกลับเลยครับทีนี้อ่ะ มาถ่ายหน้ากิติมั่งแล้วกัน นี่ โอเคครับที่ดินแปลงสวย วันนี้เอามาฝากนะครับที่ดินจะโดดครุฑแดงก็ตัดมาเป็นล็อกๆนะครับเป็นล็อกๆล็อกละ100ตารางวา150ตารางวา200ตารางวา300ตารางวาแต่ไม่มีสักแปลงที่ถึงไร่นะครับเกือบเกือบไร่นะก็ตัดมาทั้งหมด150ล็อกเปิดเฟซ เปิด โครงการใหม่คลิปนี้คือใครเห็นก็คือ เอาให้ไวใครต้องการหน้าถนนนะเอาให้ไวนะฮะ มี150ตารางวากิติเอามาฝากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเอาที่ดินแปลงสวยมาฝาก วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเอาที่ดินมาฝากแล้วครับโอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ นะฮะ เอาดีกว่าเดี๋ยวจะบอกที่ดินแปลงนี้ว่า มันเป็นยังไงลักษณะที่ดินนะครับ ขับรถจากตรงนี้นะฮะ เข้ามาในซอยเนี้ยเป็นถนนคอนกรีตเห็นไหม ไฟพร้อมน้ำพร้อม เห็นหลังคานะ นั่นคือเทศบาลหนองพลับโลเดียว ไม่ถึงนะผมดูแล้วประมาณสัก500-700 เมตรอะนะฮะ แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ นะเลี้ยวซ้ายก็ไปสี่แยกไฟแดงตรงนั้นก็จะเจอตลาดหนองพลับ ถนนเส้นนี้นะฮะวิ่งจาก เพชรเกษมไปป่าละอูนะข้างหน้านะถนนใหญ่เลย ข้างหน้าเทศบาลแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวา นิดเดียวโลเดียวก็ถึงตลาดโดน นะฮะแล้วก็บริษัทโดนด้วย ขับรถจากตรงนี้ไปเพชรเกษมก็13 กิโลครับ เหมาะเลย ขายถูกคนที่ต้องการทำที่อยู่อาศัยนะฮะต้องการเก็งกำไรราคา ตารางวาละ 2,900 บาท เนื้อที่มีทั้งหมด ที่จัดสรรขายนะตัดออกมาเป็นล็อกๆนะ150 ล็อกประมาณ150 ล็อกใครไวใครได้นะครับ บางแปลงก็อาจจะมี120 ตารางวาบางแปลงก็100 ตารางวาบางแปลงก็150 ตารางวา อันต้องมาเลือกเอาเองลูกค้าต้องมาดูเองครับเจ้าของที่ดินครับวันนี้กิติต้องลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ